สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่สนใจนะครับที่จะสมัคร Memberships นะครับสำหรับช่อง Doctor Top Channel ครับ ก็ถือว่า มันจะมีอะไรที่พิเศษแล้วก็ Exclusive กว่า ผู้ที่เป็นผู้ติดตามธรรมดาแน่นอนนะครับ ตอนนี้ครับสมาชิกในช่อง Doctor Top Channel เนี่ยถือว่าใหม่เอี่ยมล่าสุดเพิ่งออกมาเลยนะครับ แบ่งเป็น สาม ระดับด้วยกันนะ อันดับแรกคือ Classic นะครับ Classic Member อันที่สองครับเป็น Gold Member และอันที่สามเป็น Diamond Member นะครับ ซึ่ง สาม อย่างนี้ก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันนะครับสำหรับสมาชิก Classic เนี่ยรายเดือนเนี่ยนะครับก็ แปดสิบ บาทนะครับ ก็ท่านก็จ่ายเดือนละ แปดสิบ บาท สิ่งที่ท่านจะได้ หนึ่ง คือป้ายสมาชิกนะครับ ทุกๆการคอมเมนต์หรือการเขียนของท่านเนี่ยท่านจะมีป้ายสมาชิกอยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะดูโดดเด่นแตกต่างเลย ยิ่งท่านอยู่นานเท่าไหร่เนี่ยป้ายสีมันก็จะแบบอัปเกรดขึ้นเท่านั้นนะครับ การที่คอมเมนต์เนี่ยเวลาท่านใส่ Emoji พิเศษมาเนี่ยมันก็จะมี Emoji พิเศษให้กับตัวท่านนะครับ ซึ่งจะรู้เลยว่าท่านเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นผู้สนับสนุนนะครับช่อง Doctor Top Channel นะครับ ยังไม่พอครับ ท่านยังมีส่วนลดคลาสเรียนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านสมัครสมาชิกแบบคลาสสิกนะ แปดสิบ บาทนะ ท่านมีส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ เอาส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเนี่ยไปลดคลาสเรียนใน Doctor Top นะครับ Store ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลาสเรียน Healthy Keto Healthy ไอ เอฟ Healthy อะไรก็ตามนะครับ หรือว่าคลาสใหม่ล่าสุด หนึ่งร้อยเก้า นะครับ สูตรลับสุขภาพดีตลอดชีวิต อันนี้ก็เอาไปลดได้ หนึ่งร้อย บาททันทีนะครับ ก็คือสมัคร แปดสิบ บาทลดได้ หนึ่งร้อย นะครับ และยังไม่พอครับ ยังมีรูปภาพคำแนะนำบทความพิเศษนะครับ ที่ผมจะลงให้เฉพาะนะครับ สมาชิกที่เป็น member เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นเทคนิคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่ากิจวัตรประจำวัน หรือว่าเทคนิคที่เขาเรียกว่าพรีเมียมนะครับ ไม่มีในช่องปกตินะครับ คราวนี้มาดูสมาชิกระดับที่สองบ้างนะครับ สมาชิกระดับ Gold หรือ Gold Member ของเรานั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีค่าสมัครที่สูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แปดสิบ มา สี่ร้อยห้าสิบ บาท โหต่างกันมากเลย เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านสมัครระดับ Gold นะครับ ท่านจะได้เข้าเรียนคลาสออนไลน์ mini class online นะครับ ที่ทำใหม่ทำใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ห้า คลาส ซึ่ง ห้า คลาสนี้นะครับ จะเกี่ยวกับ หนึ่ง คือเรื่องของการลดน้ำหนักแบบ Healthy อันหนึ่งนะครับ เป็น mini class นะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อันที่สอง เกี่ยวกับ Healthy ไอ เอฟ นะครับ อันที่สาม เกี่ยวกับชะลอวัย Autophagy นะครับ อันที่สี่ เกี่ยวกับเรื่องของสมองเสื่อมนะครับ อันที่ห้า เกี่ยวกับเรื่องของ Healthy Mindset สุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับ นี่คือ ห้า mini class online ที่ผมมั่นใจว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเนี่ยจะเปลี่ยนท่านไปตลอดชีวิตนะครับ และตัว สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยสมมติว่าเดือนนี้ท่านสมัครเดือนมกราสมมตินะ เดือนกุมภาท่านท่านดูจบหมดแล้ว ไม่อยากสมัครแล้วท่านก็ ก็เขาเรียกว่า cancel ได้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทได้เรียน ห้า คลาส <laughs> ซึ่งแบบ โอ้โห ผมว่าโคตรคุ้ม ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ แต่ยังไม่พอถ้าท่านอยู่ต่อเรื่อยๆนะครับ อยู่ในทุกๆเดือนเนี่ย ผมอัปเดต Special Clip ทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ จะมี Special Clip เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่เขาเรียกว่าแตกต่างจากใน YouTube มีความเข้มข้นมากกว่านะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเจาะลึกมากกว่า แล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้แบบ ผมคิดว่า มันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะครับ เข้มข้นสุดๆนะครับ คลิปที่ผมจะอัพเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเอ่ยรักษาโรคไม่ใช้ยาไขข้อสงสัยต่างๆที่สับสนนะครับในโลกออนไลน์นะครับ mindset แนวคิดต่างๆ วิธีพัฒนาตนเองในทุกแง่มุมของผมนะครับ สรุปหนังสือสุขภาพระดับโลกนะครับ สรุปงานวิจัยต่างๆที่ดีต่อสุขภาพ การปรับไลฟ์สไตล์นะครับ ไลฟ์สไตล์ของผมเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะบอกเลยนะครับ แล้วก็คำถามที่พบบ่อยต่างๆนะครับ ในช่องของ Doctor Top Channel เนี่ย ผมก็จะมาตอบอยู่ในนี้เป็นคลิปพิเศษให้นะครับ เอาว่าคราวนี้ครับมาถึงระดับที่ดีที่สุด ดีที่สุดนะครับ ทุกระดับอะดีอยู่แล้ว แต่อันนี้คือดีที่สุดคือระดับเพชรหรือระดับ diamond นะครับ อันนี้คือ เก้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ถามว่าแพงไหม ผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกับสุขภาพของท่าน ผมมั่นใจว่ามันไม่แพงแน่นอนนะครับ แต่ถามว่าราคาสูงไหม ผมก็มั่นใจว่ามันก็มีราคานิดนึงนะครับ มีราคานิดนึง แต่ ผมว่ามันคุ้มค่ามาก เพราะอะไร เพราะระดับ diamond ที่ผมจะเพิ่มให้นะครับ ทุกสิทธิ์ข้างต้นนะครับของสมาชิกแบบ Gold ของสมาชิกแบบคลาสสิกท่านได้หมดอยู่แล้วนะครับ ยังไม่พอนะครับ ท่านยังสมัคร เก้าร้อย บาทเนี่ย ท่านก็เอาไปเป็นส่วนลดนะครับ เอาไปเป็นส่วนลดนะครับ ในคลาสเรียนออนไลน์ คลาสใหญ่ที่ท่านอยากจะสมัครเรียนเนี่ย เอาไปลดได้เลย หนึ่งพัน บาท <laughs> นะครับ คือคุ้มค่านะครับ เพราะว่าถ้าท่านสมัคร แปดสิบ บาท ท่านได้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท อ่า ท่านสมัคร สี่ร้อยห้าสิบ บาท ท่านได้ส่วนลด ห้าร้อย บาท ถ้าสมัคร เก้าร้อย บาท ท่านได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท เอาไปใช้ได้เลยเนาะ และระดับ diamond นะครับ มีความสำคัญคือเพิ่มฟังก์ชันถามตอบนะครับ ทุกคำถามของท่านที่อยู่ในคลิปนะครับ ต่างๆของผมเนี่ย ท่านไปดูคลิปไหนก็ตามเนี่ย เวลาท่านถามใต้คลิปเนี่ย ชื่อของท่านเนี่ยจะเด้งเข้าในโทรศัพท์ผมนะครับ แล้วผมจะเข้าไปตอบให้ทุกๆวัน เพราะว่าผมไม่สามารถตอบคำถามของเพื่อนๆแบบเยอะมากแบบหนึ่งล้านคนน่ะ มันไม่สามารถตอบได้มันเยอะจริงๆ แต่พอท่านเป็นแบบระดับ diamond เนี่ย มันจะขึ้นเลยนะครับ ขึ้นมาปึ้งเลย ผมก็จะเข้าไปตอบได้นะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็ถือว่าท่านช่วยสนับสนุนช่องผมก็พยายามที่จะตอบแทนท่านนะครับ เท่าที่เป็นไปได้นะครับ ผมจะเข้าไปตอบให้ทุกวันนะครับ และนี่ก็คือ Membership ทั้ง สาม แบบนะครับ Classic Gold Diamond นะครับ ลองดูครับว่าท่านชอบแบบไหนนะครับ และท่านสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา และผมมั่นใจว่ามันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอน โอเคครับ สวัสดีครับ